จ้าสวัสดีจ้ามาเจอกับยายท่งหลงทางเด้อจ้าเด้อยายท่งหลงทางสีมาวัดมาย้ายข้าวสากเด้อบัดนี้ที่สัญญากับพี่น้องว่าสิมาอัดคลิปนั่นแหละจ้า ปุ่นตาท่งหิวของเขาไปวางไว้ทั้งคน นี่จ้า
โยมใดบ่ทันได้จับสลากเด้อสลากมาต่อเพิ่นความเพียร
เอาข้าวสากน้อยใส่ถาดพ่อ เอาข้าวสากน้อยใส่ถาดเนี่ยปู
โยมใดบ่ทันได้จับก็มาจับ เฮ็ดสลากกำลังแม่เพียร
รอแป๊บหนึ่ง
เฮ็ดได้ล่ะ
เอาข้าวสากน้อยออกหรือยัง
บ่เฮ็ด
เดี๋ยวก่อยแป๊บ
เฮ็ดว่า
เขาจกออกอันหนึ่งผู้สื่อข่าวมาจากไกลอยู่ค่ะ
เฮ็ดก็ 15
จ้า
ทางนี้อะไรน้อยเข้า
ใส่อันนี้ แม่ป้า
แปด
ใส่เอาออกใส่หมองใดเอาของน้องไปใส่น้ำแน่
มันตกแล้ว
นี่
มันตก
เอาอันเดียวบ่พี่
15 30 30 60 90
นี่เอา ว่าสิเฮ็ดบักอย่างหลายอันจ้า
120
ตกใจก็เลยเศร้าเฮ็ดข้าวสาก
120 อัน 120อันเนี่ยนาสิว่าเนี่ย
บ่ทุกข้าวสากใหญ่ตั้งหากแม่เฒ่าลูกกำลังสิส่งสิถาม
แต่ว่ายังหลายแสดงว่าผู้
ข้าวสากที่สิไปปงหน้าธาตุเนาะว่ายังสั่นบ่ให้เราสิดน้ำใส่ให้จังได
มาบ่จำนวน
อันนั้นลูกสิไปปงข้างหน้าให้พอเด้นั่น
ผู้บ่จับก็มีเนาะ
ในกระตา
คนบ่จับก็หลาย
เออให้เราได้ซีดน้ำมนต์ใส่น้ำกัน แต่ข้าวสากใหญ่ลูกเอาออกไว้นั่นแล้วแม่นบ่พี่อันนั้นข้าวสากให้คนเฒ่า
ผู้ว่า ขอตามใจเจ้าของเราตามความสมัครใจเนาะ
เอาไว้นั่นเนาะ จ้าเข้าใจล่ะ จ้าจ้าบ่เข้าใจก็ถามพี่ถามน้องเนาะจ้าเนาะ
มันสิว่าจังไดมันโลกมันบ่ได้ของแนว อยู่ใจไผใจมัน
<laughs> ยายท่งบ่ทันได้เข้าใจ ตอนนี้ตาท่งก็เมียนของอยู่ จ้าตอนนั้นเอาตั้งไว้นั่นละพ่อเออตั้งไว้นั่น ตาท่งเมียนของจ้า เออไว้นั่นละไว้ตานี่ก็สร้างไง
เพิ่นเอิ้นว่าบุญ ข้าวสาก หรือว่าบุญสลากพัด
จ้านี่ตา <laughs> สวัสดีจ้า
เป็นหยังเอิ้นบุญสลากพัดเพราะว่าต้องจับสลาก
ซ่ องยายท่งหลงทางจ้า
สมัย พระพุทธเจ้าอยู่มีพระชนม์อยู่เพิ่น
ยายท่งสิบ่ ซ่องเศรษฐี
พระหลายเป็นพระหาหน่อยลูกพระพันลูก
พี่เฮากับประจำคลองจ้ะเราได้เวลาเราสิตีของทันทีเด้อจ้ะนี่พี่นี่
โยมบางคน ปัจจัยหน่อย
พี่น้องก็ล้นหลามจ้ะพี่น้องมาย้ายข้าวสากเนาะสู่ทั่ว
ก็เลยได้จับสลากเอา จับสลากก็ใส่
สารทิศจ้ะ
ของลงมาของนั่น
บ่ว่าแต่อยู่กรุงเทพกรุงไทยลูกหลานก็สิมาย้ายให้บรรพบุรุษจ้ะ
ถือว่าเป็นสัมปทาน คือกัน
เอาไว้จังซั่นละเอาวางไว้นั่น เออ พ่ออย่าไปแกงสัตว์ไปวางไว้น้ำหมู วางไว้น้ำแม่เกียรติเออวางไว้โตไปเปิดถุงเฮ็ดหยัง
บอกว่าเวลาให้เจ้าซื่อๆเนี่ยเดี๋ยวดู 6 นาทีเด้อ
มาแล้วจ้าผู้พี่น้องก็ลั่งไหลมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆจ้าเออลั่งไหลมาเรื่อยๆแล้วบุญใหญ่เนาะ
ในการถวายก็เดี๋ยวเกี่ยงถวายเทละลูกมันจะบ่ทับซ้อนกัน
จ้าจ้าเอานี่เอาพี่น้องผัวก็มามีแต่พี่น้องผัวล่ะจ้านี่
ถวายพระสงฆ์
จ้ามาทำบุญนำกันจ้าบุญใหญ่เนาะบุญเขาประดับดินเขาว่าแม่นบ่จ้าเอาไปไว้แล้ว
เป็นของหลวงปู่
เก๋อันเนี้ย เก๋เฮาเอาไปตั้งไว้ในกระตาที่สูบอกเหาะเด้นี่แบบสี่เลยแม่นบ่นี่แบบนี้เลยแม่นบ่บัดนี้ครูบาเพิ่นก็สิซิดใส่เองแม่นบ่เออเข้าใจเอาหนูน้อยสวัสดีแม่ก่อนเอาเขียวเขียวจ๋าสวัสดีค่ะก่อนเอาสวัสดีค่ะสวยๆเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าได้แล้ว แปลก สวัสดีค่ะลูก เอาเลี้ยงยังวันสวัสดีค่ะ พี่น้องผัวมีแต่พี่น้องผัวละจ้ะ เพราะว่ายายทงมาอยู่ฮ่วมเพิ่นเนาะ มี
ไอ้ผู้เมืองคือกันพี่น้องมีแต่บักหลุน
แม่นอยู่
พี่น้องอยู่นี่มีแต่บักหลุน โอ้ พี่น้องผัวทั้ง
จ้า จ้า นั่นล่ะจ้า โอ้ย นี่เด้นี่ มีแต่ญาติจ้ะ มาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยจ้า นั่นล่ะ มีแต่พี่น้องผัว โอ้ย ไปทางพุ้นแน่จ้า มันมืด มันถืกตะเว็น โอ้ย มีแต่สวยๆ จ้า งามๆ จ้า เออ เพราะว่าอันยายทงมาอยู่ฮ่วมบ้านเพิ่นจ้า ก็เป็นคนอยู่นี่คือเก่าล่ะเนาะ แต่โดยมากก็มีแต่พี่น้องสามีล่ะจ้า น้องนุ่งสามีทั้งนั้นล่ะจ้า อ้าว หนู โอ้ หนูสนใจนะลูก เอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เร็วๆ เออ ไปแม่เฒ่าเข้าไปล่ะ คนก็หลายล่ะจ้ะ เพิ่นคนกำลังหลั่งมาเนาะ มันก็ 9 โมง 10 โมงไปล่ะเนาะ จักหน่อยก็ย้ายข้าวสากจ้ะ เดี๋ยวยายทงสิอัดคลิปให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อ
เอาว่าฟังกันครับ
มันแต่จ้าพี่น้อง พี่น้องเต็มศาลาจ้ะ ทุกสารทิศละจ้ะ มื้อนี้ลูกหลานอยู่ไกลปานใดก็มาละจ้ะ
ผู้ใดจะมีข้าวสากก็เอาวางไว้ข้างหน้าเด้อ
นี่จ้ะ
วางไว้ข้างหมู่ เดี๋ยวเพิ่นจะได้กรวดน้ำให้ ก่อนสิเอาไปวาง
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเต็มส่ำใด เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ใกล้สิมาเต็มที่แล้วจ้ะ ใกล้สิได้เวลาแล้วเนาะ จักหน่อยครูบาเพิ่นให้พรมน้ำมนต์ให้แล้วก็สิได้เอาข้าวสากไปยายจ้ะ แต่พี่น้องกำลังไหลมาเรื่อยแล้วจ้ะ บ่ทันได้มาหมดดอก เพิ่นก็รีบอยู่ มื้อนี้ตาทงเพิ่นก็มายายข้าวสากจ้ะ
ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ
จ้า เบิ่งจ้าบรรยากาศ แม่นหยัง เขาบอกอีหยังข่อย อ๋อ ด้ายสายสิญจน์ ก็บ่เข้าใจปานไหนจ้ะ ไอ้ที่สิบงให้ผู้เฒ่าน่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าเอาออกเอาเข้าแบบใดก็เลยถามเพิ่นจ้ะ ให้มันเข้าใจ อันนั้นมาอีกแล้วจ้ะ พี่น้องจ้ะ <laughs> มีแต่พี่น้องสามีล่ะจ้ะ ไปล่ะลูกสาวแม่ มีแต่พี่น้องสามีล่ะจ้ะ กำลังมา จ้า พี่น้องสามีจ้ะ <laughs> กับพี่น้องยายทงนำกันนี่ล่ะจ้ะ เว้าให้มันม่วน <laughs> แหมมีแต่ของเยอะแยะเลยเนาะกินอิ่มละเนาะบรรพบุรุษเฮามื้อนี้เมืองที่ล่ะโอ้จะแม่นเฮ็ดน่ากินน่าอยากเนาะสวย
ให้เบิดเลย
จ้าห่อข้าวสากก็สวยเนาะคนก็สวยโอ้จะแม่นใจ นี่ล่ะมีแต่คนทำบุญจ้ะมื้อนี้เต็มที่ เต็มที่จ้ะมื้อนี้เต็มที่
ผู้เอาข้าวสากมากกับว่างไว้ทั้งหนา
ยายทงรีบหลายยายทงไปหอดกับไปปลุกไอ้เบซี่ขึ้นอาบน้ำเนาะ
ที่หลัง
ปลุกเบซี่ขึ้นอาบน้ำแล้วก็เอาไปโรงเรียนได้จ้ะเขาก็บ่ได้กินว่ามันสายเดี๋ยวยายทงสิมาย้ายข้าวสากบ่ทันจ้ะ
แก่
อาจารย์สวัสดีจ้ะคนสวย
สวัสดีค่ะคนสวยอยู่แล้วค่ะ
โอ้ ยดูสิของโอ้โหมากินเอาเด้อมึงที่ละตุ่มหนักของมีแต่เต็มกระตาดุนกระตาเลยค่ะเอ้าโอ้ยจ้าอาสู้ๆมีแต่พี่น้องสามีละจ้ะลูกหลานสามีเว้าหยอกกันเนาะจ้ะเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวยายทงให้เมืองอีกเวลาไปปรุงเขาคนเฒ่าเนาะตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศคนมาทำบุญทำทานเนาะจ้ะเนาะ
ผู้ใด
อาจารย์ได้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ยายทงเลยเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกน้อยลูกอ่อนก็มีอ่ะ <laughs>
ถามว่าผู้ใหญ่คำเพียรนะผู้
ลูกน้อยลูกเล็กก็เต็มจ้ะลูกน้อยลูกเล็กก็มีจ้ะ
สลากเพิ่นจัดไว้ พระหนึ่งลูกประมาณ15 อัน มันเหลืออยู่ประมาณ40นะ ถ้าเกิดว่า15 อันนั่นเป็นของพระผู้เดียวมันก็บ่ได้ผู้เดียวเลยนะ
<laughs> จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้ะคลิปหน้าเดี๋ยวยายทงอัดให้เมืองเนาะจ้ะเนาะเวลาไปปรุงเขาย้ายข้าวสากเนาะจ้ะเนาะ <laughs> กดกระดิ่งจ้าปลูกสิงไข่ยายทงพุละต้นเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้ะ
ผู้ใดสงสัย แก่เด้อถาม
บรรยากาศจ้ะ
นับได้ผู้ใด บอกว่า